ความเดิมตอนที่แล้ว เล่นไม่เป็นก็อย่าเล่นสิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพัดเหนียวอะไรเฮ้ยจะกินข้าวเกรียบไหมฮะ
พวกเราเลยผิดของเขา
โอ้โห บอกให้ไปฝึกมาก่อนไม่ฟังเลยอะ
ผมแค่อยากจะเล่น <coughs> กับผมและน้องไก่ข้างบ้าน <laughs> คิดว่าผมรวยเกินไป ผมเลยเอาเพชรทั้งหมดไปถลุงในการซื้อออฟฟิวชั่น บอกเลยว่ามันเจ็บปวดหลังจากนี้ เฮ้ย ผมซื้อออฟฟิวชั่นมา แล้วก็ใส่เบจิต้าสุดแสนจะกากต่ำตุ้ยลุยดิน ผมคิดอะไรกันอยู่วะเนี่ย และแล้วเวลาผ่านไป1 นาทีก็มาถึง โอ้โห ไอ้หนวดดำมันเข้าตู้เย็ดเป็ด บอกคำเดียวว่า ผมน่ะเจ็บปวดหัวใจเพราะยังเหลืออยู่200 เพชรโอ้ my god บริสุทธิ์ไปทีละตัวแบบนี้ บอกคำเดียวว่าไก่ร้องระงมอ่ะเพราะเพชรผมหมดแล้ว fuck you ปัจจุบันเอาอีกแล้ว <laughs> บอกเลยว่าขอพรครั้งยิ่งใหญ่ นี่มัน ชิ้นส่วนเอาไว้ทำ เอาไว้ทำ โกเทนคิสทำไมผมจำชื่อมันไม่ได้สักที ผมจะทำโกเคนใจเกโกเทนคิสแต่เบจิต้ามันก็บ้ารัวๆเลยเฮ้ยล่ะผมไม่อยากได้มันเลย ทำไมการันตีมันออกง่ายขนาดนี้ เฮ้ย ผมเพิ่งสุ่มไปประมาณ10 รอบ มันก็ออกมาแล้ว ผมก็เลยสุ่มเบิ้ลไป อันนี้30 รอบแล้วครับท่านผู้ชม เอาซะว่า บอกคำเดียวว่าจี๊ดจ๊าด แล้วก็ตัวละครผมเริ่มเต็มคลัง ผมก็เลยอัพอันนี้มันโกเทนหรือว่ามันโกหัง ตุ้ยไม่ใช่ ช่างมันเถอะแม้ว่าผมจะไม่ได้ดูดราก้อนบอลมากนัก แต่เขาบอกว่ามันเหิด ผมก็เลยจัดเข้าไปเลยเนี่ย คำว่าเซนโกกุนะครับผมนึกว่าปลาปะกุตุ้ย นึกว่า เขาเรียกว่า แป้งกุกิเอ้ยไม่น่าใช่ ผมก็เลยทำการ ฟรีด มันเวลเยอะๆแม้ว่าไก่จะร้องระงมว่ามึงอย่าทำนะ ผมก็เลยจัดหนักจัดเต็มเอ๊ะทำไมเป็นนานอย่างวะเนี่ย ผมก็เลยมองนิดหน่อย แล้วกดเบิ้ลไป ฟิตรัวๆแล้วกดออกมา แล้วเข้าไปสุ่มอีกรอบหนึ่ง แน่นอนรอบนี้เป็นรอบที่30แล้วก็ double เบจิต้ามันก็ออกมาอีกแล้ว บอกเลยว่าผมไม่อยากได้ เฮ้ย40 รอบออกมารัวเกินแล้วไอ้เบจิต้าเดี๋ยวก็เลยเปิดเบิ้ลเข้าไปอีก แล้วก็ double อ้าว มันก็ออกมาอีกแล้ว เบจิต้า มึงอะไรกันเนี่ย มึง โอ้โห บอกคำเดียวว่าไก่ร้องไห้กลาง stream มันออกมาเบิ้ลๆทำไม รอบนี้50อีกรอบหนึ่งแม่งการันตีแน่นอนนะครับเบจิต้าแม่ง4 ตัว ผมก็เลยทำการ แดกเบจิต้าแม่งเลยเอาแดกกันตัวไหนดีวะเนี่ย แบกให้ตัวเดิมแล้วกันนะ ผมก็เลยทำการแดกให้เบจิต้าแม่งเลยแบบนี้โอ้โหบอกคำเดียวว่าอร่อยเหรอ แดกเบจิต้า5 ดาวเลยล่ะ ผมก็เลยทำการ จัดใจ จุดจัดจุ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 ดจัดจัด แดกเบจิต้าไปแล้ว เดี๋ยวมันก็มาอีกเชื่อผม ดูดิฮะ รอบนี้มันรอบการันตีนี่ว่าผมเลยคิดในใจว่า เอาวะ เอ้ย พอผมสุ่มโกเทนโค้ดด้วยหนามใจ <laughs> ผมก็ได้รับบริจาคหนึ่งหางมาหลัง stream อ่ะ อะไรกันเนี่ยเขาบอกว่าตัวละครที่โคตร rare ผมก็เลยลองมาใช้เล่นเฮ้ยแต่มันก็รวมกันนะเนี่ยผมก็เลยเอาหนึ่งหางมาลง C1 ก็คือ chapter 1พ่อมึงเอามาลงทำข้ามเลยเนี่ย คือมัน chapter นี้มันโคตรยากมันทำให้ตัวละครนั้นหลับได้ผมก็เลยวาง นารุตุบไว้โอ้โหเป็นไง damage สุดแสนจะรุนแรงด้วย damage สุดตอกร้ายโอ้โหผมแทบจะกระอักเลือดกันเลยทีเดียวแล้วเขาก็บอกโอ้โห แล้วผมก็วางต่อแบบเนี้ย <laughs> ไม่สนใจอะไรเลยนะนี่ มึงจะวางนารุโตะไว้ทำไมเนี่ย บอกคำเดียวว่าผมนั้นไม่สนอะไรอีกแล้ว <laughs> พอจะวางนารุโตะทำไมอ่ะแล้วผมก็เดินมามุมนี้แต่ละตัวนั้นโดน stun หมดแล้ว ผมก็เลยเก็บตังค์ไว้ออมหอมรอมริบวางตังค์ ถ้าตังค์มาโดนตันให้มันจะเป็นยังไงวะตังค์มันจะเพิ่มออกมาผมก็ไม่รู้ด่านนี้แม่ง อะไรมันจะยากขนาดนี้กันเจียวผมก็วางน้ำแข็งแห้งเพื่อทำการเป่าปัดเป่า ให้มันเล็ดๆนะโอ้เขาบอกว่ามันต้องใช้ตัวด่านดาบพิฆาตอสูรนะเพราะอสูรมันทำให้ monster ปกตินั้นเราหลับได้ ดูดิฮะ ก็เลยเป่าตะกั่วไปโอ้โหมันหลับอย่างงี้มันต้องทำไงวะเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ขายทิ้งไปเลยตัวที่มันหลับอ่ะโอ้ผมก็เลยขายทิ้งแม่งโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองผมก็เลยวางโกคู ต่อโอ้ถ้ามันหลับปุ๊บผมก็เลยขายทิ้งแล้วก็ลงใหม่อย่างนั้นแหละโกคูตัวนี้ก็หลับอีกแล้ว ผมก็ไม่รู้ทำไงอ่ะ ฟิวชั่นเล่นเลยดีไหมเนี่ย ผมก็เลยคิดหนักอยู่ระหว่างโกคูกับเบจิต้าถ้ามันฟิวชั่นแล้วมันหลับผมต้องขายทิ้งแน่นอน เฮ้ยมันมีดาบพิฆาตอสูรเท่านั้นที่มันไม่หลับ บอกคำเดียวว่าว้าวว้าวว้าวแต่ผมก็ลงต่อไป <laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ยผมเลยแชทถามว่าทำยังไงนะ โอ้แล้วก็เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก ก็คือง่ายๆคือลงน้ำแข็งแห้งกับสเน็กแมนให้มันตีไกลๆอย่างนั้นแหละ น้ำแข็งแห้งนี่จัดจ้านถ้ามันสลับมันหลับเราก็แค่ขายทิ้ง อันนี้ก็เวฟ16แล้วบอกเลยว่าหนุกหนานใจ ตีกันยับยับตีกันบ้านระเบิดระเบิดระเบ้อผมก็เลยมองเอฟเฟกต์ที่มันอลังการจนแสบตาแล้วก็แสบตูดแสบจุกตูดจุกขมับโอ้โหมันนานมากบอกเลยว่ามันนานจิ๊ดจ๊าดประทับใจโอ้โหอะไรมันจะนานขนาดนี้วะเนี่ยบอกเลยว่า fuck จะนาน ผมก็เลยมอง หับทะลึ่งมวยหัวแคนนะโอ้โห มันยาวเหยียดมากแต่มันเล็กกระจิ๋วเดียวเฮ้ย โอ้โหจบแล้วล่ะแป๊บเดียวมอนก็ร้องระงมอ่ะโอ้โหแล้วก็ได้ออฟไฟมาว้าว บอกเดียวออฟไฟนี่โคตรจะ OP และโคตรรุนแรง บอกคำเดียวว่าผมต้องใช้แน่นอนนะ ผมก็เลยวิ่งมาแล้วก็จัดหาตัวละครต่อ นี่ผมใส่ออฟไฟไปเลยปั๊บเนี่ย <laughs> damage รุนแรงทะลักหน้าจอแน่นอนผมก็เลยเลือกด่านแรกแล้วก็ด่านสุดท้ายเนี่ยผมจะหาหัวเขียวมาได้ให้ได้อะรอบนี้บอกคำเดียวว่าผมนั้นบนลงไว้ทั้งหมดแล้วแน่นอนหัวเขียวมันต้องมาผมก็เลยลงคนเดียวไปเลยแบบเนี้ย <laughs> บอกคนเดียวว่าโคตรบิ๊กบึ้ม ก็คือ และผมก็จะใช้นารูโตะเพียงตัวเดียวให้ทุกคนรู้ไปเลยว่านารูโตะนั่นโคตร OP ขนาดไหนเลือก EX ไปเลยแล้วก็ลงนารูโตะตัวเดียวเห็นไหมผมลงนารูโตะตัวเดียวเวล 10 ผมจะเห็นว่ามัน OP เชี่ยเลยนะเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวลูกรักของผมอีกหนึ่งตัวเพราะว่ามันมีคนให้มาอีกแล้วนี่ฮะพออัพเต็มมันจะตีรอบวงอย่างนี้เลยตัวเดียวคือแม่ง EX ผ่านง่ายเชี่ยเลยตี2 วิพ่อมึง โคตรนาน บอกคำเดียวว่าอะไรกันล่ะครับโอ้โหตีอย่างนี้เลย โอ้ OP จัดโอ้โคตรรัว อะไรมันจะ OP ขนาดนี้ ความรุนแรง ที่มันแทง เขาเรียกว่าหามแทงปุ้ยเขาเรียกว่า คมหนามที่แทงมาจากพื้นนั้น ก็จะ OP ดูดิครับคือเดินเข้ามายังไม่ถึงเสี้ยววิก็แตกกันร้องระงมแล้วก็ยาวไปแค่ตัวเดียวแบบเนี้ยโอ้โหบอกคำเดียวว่าอะไรกันเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบ หนานี้จะ OP กันไปหรือเปล่าคือมันรัวเกิน2 วิอย่างนั้นเหรอ ถ้า1 วิผมก็จะร้องไห้แล้ว 0.1 นี่มันก็โอเค แต่นี่มันอะไรกันเนี่ย2 วิแบบรอบวงแบบโคตร OP ถ้าลง8 ตัวนี่มันจะขนาดไหนกันเนี่ยบอสไม่ตูดพูดหมดเลยล่ะผมก็เลยวางต่อไปแบบเนี้ย ผมรู้สึกหน้าสั่นบอสก็เดินมาแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยบอสตายแล้ว อะไรนะบอสตายแล้วล่ะ ผมก็เลยงงๆบอสมาเดินออกมาแล้วล่ะเนี่ยแต่ก็ตายแบบจูบรักมะขามไม่รู้ตัวโอ้บอสมึงก็ตายไวเกินอะไรกันเนี่ยแล้วผมก็ฟาร์มต่อไปอย่างเงี้ยเฮ้ยนารูโตะมันก็ OP เกินบางทีมันจะจบไปแล้วจบ wave เรียวอะโอ้โหตีรอบวงอย่างนี้จบ wave ไปเลยเข้าหน้าบ้านจบ wave นะครับผมตีมัน เหมือนน้ำแข็งแห้งไอ้ที่บอกโอ้โห รอบวงอะน้ำแข็งแห้งยังไม่เท่าไหร่อ่ะอันนี้รอบวงเลยอะ พอดีผมจะเอาน้ำแข็งแห้งออกแม่งเลยแล้วก็เอาหนวดดำแทนนะ <laughs> แล้วก็เรียกว่าจบไว้เจี๊ย ผมก็ได้ตัวโอ้โหได้หัวเกี่ยวมาเป็นตัวอะไรอย่างงี้โอ้โหโคตร OP เจี๊ยผมก็เลยทำการ ก็จะ OP ก็เลยทำการรวมโกเทนคารุตได้แน่นอน <laughs> บอกเลยว่าโกเทนคุดได้แน่นอน ผมก็ลง stream หลายรอบแล้วนะก็แน่นอนผมก็เลยไม่รอช้าไม่รีรออะไรทั้งสิ้นกระเป๋ามันขึ้นมาโอ้ดูดิผมได้หัวเขียวแบบโคตรเยอะเลยหัวเขียวมันอยู่ไหนวะเนี่ยผมก็ไม่รู้ยังไงพวกเป่าผมเต็มผมก็เบื่อผมจะไปเพิ่ม แน่นอนอันนี้ผมก็มีหลายสิบตัวแล้วผมจะ evolution ได้แล้วเลยหัวเขียวไปไหนวะผมต้องการไล่หาหัวเขียวแต่ว่าแต่ละตัวนั้นเยอะเหลือเกินไปผมก็เลยไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นข้างบนนี่ไงโอ้โหผมมีหัวเขียวเบิ้ลขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยแค่ความจุใจเพียงแป๊บเดียวผมก็เลยทำการ ฟรีด evolution นี่แน่อันนี้มันโกเทนคูสระดับพระเจ้า ผมเลยทำจอยแล้วก็อัปเกรดโกเทนคูสไป โอ้มันจะ damage เพิ่มขึ้นมา2,200พระเจ้าช่วยได้มาแล้วโกเทนฮัมปลูด ผมก็เลยทำการได้โกเทน คุดมาในที่สุดและตัวละครพวกนี้ผมก็เหลือใช้อย่างนั้นแหละ บอกคำเดียวว่าผมต้องทำยังไงสักอย่างกับคนเรนคูส ก็เลยวิ่งเข้าไปเอ้ยไม่ใช่ไปทางเฮ้ยผมจะไปอินนี่หว่าผมจะไปทดสอบ damage ของโกเทนคูดเดี๋ยวคนเห็นหน้าเห็นตากันไปเลยนี่ผมจะเอาสเน็กมวยหัวแคนออกให้มันรู้ซะบ้างว่าสเน็กมวยหัวแคนมันไม่มีค่าแล้ว <laughs> ใส่โกเทนคูดกับน้ำแข็งแห้งแทนในเรื่องเนี้ยผมก็เลยวิ่งไปแบบเนี้ยเข้าไปที่ infinite เลย <laughs> บอกเลยว่าจิตจาแน่นอน แล้วผมก็ทำใจสักพักหนึ่งแล้วขาหน้าเข้ากำแพงด่านไก่น้องไก่ไปไหนวะเนี่ย ผมกำลังมองหาด่านน้องไก่เจอแล้วแล้วผมเข้าประตูไปแล้วกดสตาร์ท สดไปหนึ่งที open สตูด ตอนนี้ผมก็ warp เข้าด่านบอกเขาด้วยว่าโกเทนคุสผมเพิ่งงานแน่นอน ผมก็เลยทำการรอเวลาสักพักหนึ่ง <laughs> ไอ้ รอเวลาก่อนเนี่ยก็รอเวลา สักพักหนึ่งแล้วผมก็วิ่งเข้าไปตรงด่านตรงนี้ แล้วก็ทำการวางนารูโตะไปช่วงแรกก่อนแล้วค่อยขายทิ้ง เพราะมัน OP เกิน OP เจี๊ยเลยมันตีไวเกินบางทีอ่ะผมก็รอเวลาไปอีกเนิ่นนานเนิ่นนานนำแรมปีนำแรมเดือน ผมก็รอเวลาไปอย่างเงี้ย แล้วก็เดินเดินหน้าถอยหลังไปอย่างเงี้ยนะ <laughs> แล้วนารูโตะมันก็ตีคาบ้านเลยพระเจ้า มันซอยยิกซอยยับคาบ้าน พอถึงเวลาผมก็ขายมันทิ้ง นี่ผมก็เลยลงโกเทนเคิร์สไว้แบบเนี้ย แต่ก็รอเวลานิดหน่อย แล้วก็อัปเกรดไป ว้าว ผมอยากเห็น skill มัน ผมก็ต้องขายน้องตูบทิ้งอ่ะเพราะน้องตูบแย่งซีนไปหมดเลย แย่ชะมัดเลย มันก็ซอยเกินไปนะบางที นี่ขายทิ้งแม่งเลย โอ้โห มันปล่อยผีไปแล้วเบิดหลังบ้านนี้เหรอ แบบนี้ตูดแหกแน่นอน บอกเลยว่าขี้กระเด็น แล้วก็ เฮ้ยทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆ แน่นอน damage มันจะทวีคูณ แบบทวีคูณมาก โอ้โห ต้องใช้เงินอีก120,000อะไรอย่างนั้นเหรอ ต้องรอเวลา เราจะเห็นท่าการโจมตีที่รุนแรงและรวดเร็วกว่านี้ เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้อัพเต็มเนี่ย มันจะโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ทำการลอยยิกๆแบบ ลิ้นผมยังตามไม่ทันน่ะ แต่นี่ผมก็รอเวลาต่อไป รอเงิน แค่รอเงินเฉยๆอะ แล้วก็ยืนรอที่รอเงินไปอย่างนี้แหละ แต่วันนี้มันก็เต็มอะไอ้ตายเถอะ มันไม่ถึงกี่ wave หรอกนะประมาณ20นะเดาๆ ตอนนี้ เวลาก็ผ่านไปไวมันโก้โอ้ไวตรงไหนวะเนี่ย ตอนนี้มีเงินอยู่50,000แล้ว ก็เลยเก็บเงินไปเรื่อยๆเพราะมันผ่าน wave เงินก็พุ่งขึ้นคูณ2ไปเรื่อยๆนะคูณ2มาวะ รอเวลาไปฮะหมอ รอเงินน่ะ โอ้มี50,000อยู่เลย57,000รอแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ตังไป 72,000แล้วท่านผู้ชม อีกแป๊บเดียวเราก็เห็นจะทางเห็นทางพังงาดเห็นทางโดดซอยกลางอากาศมันตีแอร์ได้ด้วยนะท่านผู้ชม แอร์รับรองแอร์พุนเป็นครีแน่นอนเอาละครับรอเวลาอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ถ้ามันจบแบบนี้ ผมได้แน่นอนน่ะผมมีตังค์ใช้แน่นอน ดูดิฮะ 120,000เท่านั้น120,000 120,000อีก5,000ตอนนี้มี89,000แล้วท่านผู้ชม จบแบบนี้แน่นอน แน่นอนผมจะพังงาดแน่นอน ผมรอเวลาอย่างใจจดใจจ่อให้90,000แล้ว จะแสนแล้วท่านผู้ชม จะ120,000แล้ว รอแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ตามไป เอาละครับ ตอนนี้ก็ตีแอร์ยับยับ ตีแอร์ระเบิดถังข้าวสารแบบยับยับ ตูมโคตรเท่เลย แสนแล้ว อีก2เท่านั้น อีกแค่25,000อีกนิดเดียว อีกแค่นิดเดียว อีก wave เดียวประมาณ wave 18ผมก็ได้ซื้อแล้ว ดูดิฮะ120,000 120,000 โอ้โห อีก 4,000 อีก 4,000 อีกนิดเดียว 4,000เท่านั้น แค่ 4,000เนี่ย เกมหลุด เอาพระเจ้า เอาไม่
I want that body, baby, show me.